กลับเข้ามาสู่รายการคุยกฎหมายกับทนายวันชัยโดยอาจารย์วันชัยสอนศิรินะคะตอนนี้สัญญาณอยู่นะคะคุณผู้ชมคะ ถ้ายังอยู่ช่วยส่งข้อความมาบอกด้วยที่ 4642123 ค่ะขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนนะคะเครื่องดื่มเกลือแร่โพคาริสเวตนะคะเครื่องดื่มที่สามารถทำให้คุณผู้ชมนั้นกระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงได้ในเวลาสั้นมากเลยทีเดียวเพราะเขาสามารถจะดูดซึมและไปใช้ประโยชน์ทำให้ร่างกายของเรานั้นสดชื่นค่ะ ปลากระป๋องซื่อสัตย์นะคะที่มีในเรื่องของเนื้อปลานั้นเต็มคับกระป๋องและน้ำซอสที่อร่อยมากๆค่ะเป็นผู้สนับสนุนรายการของเรา
อืม
สัญญาณยังอยู่ค่ะเขาบอกว่าภาพชัดเสียงชัดเจนดีมาก
นะฮะเอาฟ้าวันใหม่
คือ ฟ้าวันใหม่นะคะ
นะฮะเอาจำชื่อช่องนี้ให้ดีนะครับ
ค่ะอ้าว
ก็ก่อนที่จะไปเนื้อหาหนักๆผมเอาเรื่องเบาๆสักเรื่องหนึ่งให้คุณศิรินทาและท่านผู้ชมได้ดู
ค่ะ
เพื่อเป็นการผ่อนคลายบรรยากาศที่กำลังฝนตกพรำๆแล้วก็อากาศกำลังเย็นๆได้ยินคำว่าเรื่องนี้หรือเปล่าครับ Ice Bucket
Ice Bucket
Ice Bucket เนี่ย เป็นยังไงบ้างรู้เปล่า
ก็เห็นเขาโพสต์ลงมาในแต่ละที่แต่ละทางถ้าใครดูในเฟซหรือในไลน์อะไรทั้งหลายทั้งปวงก็จะมี นะคะถ้าเพิ่งจะมา ค้นคว้ากันจริงๆเลย
เอาว่ามา
เขาบอกมันเริ่มมาตั้งแต่นู่นแหละเขา บิลเกต
โอ
อะไรนั่นน่ะกับใครอ่ะอีกคนนึงค่ะ
้ <laughs> มาร์คซักเกอร์เบิร์ก
<laughs> คือ อ๋อนี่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 
นะฮะแล้วก็บิลเกตนะฮะทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยเริ่มมาจากการที่มันมีนักกีฬาคน
ค่ะ
แล้วเขาเป็นโรคเขาเรียก ALS หรือกล้ามเนื้ออ่อนแรง
อ่อนแรง
เขาก็เริ่มทำกิจกรรมนะ ให้มีการบริจาคเงินเพื่อการกุศลเนี่ยกับคนที่ป่วย ALS
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มีมาร์คซักเกอร์เบิร์ก คนดังไหม
อือฮึ ดังดัง
บิลเกตดังไหม
โอ้โห ดังด้วยรวยด้วย
เขาก็ทำกิจกรรมนี้ก็คือโดยเอาน้ำแข็งเนี่ยลาดหัว
รวยแล้วเขาก็ทำกุศลนี่ไง รวยแล้วก็ทำกุศล เป็นคนที่มีจิตใจดีเขาก็เลย เรื่องนี้
ลาดหัวแล้วก็ท้าคนอื่นต่อนะมันเหมือนกับเป็นแชร์ลูกโซ่
ค่ะ
ต่อท้ากัน
คือที่เขาทำบอกว่าทำไมถึงต้องใช้น้ำเย็นจัดๆเขาบอกว่าเขาจะได้รู้คนที่โดนน้ำเย็นจัดๆจะได้รู้ว่าคนที่กล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยเป็นอย่างไร
มันชามันเย็นยังไงอะไรอย่างเนี้ย่
จะไม่รู้สึก ใช
มันก็เลยกลายเป็นโอ้โห
เป็นลูกโซ่มาแล้ว
ดัก เป็นลูกโซ่ระบงระเบิดระเบิดระเบ้อจากเมืองนอกเลยนะ
ฮะ เฮ้ย ค่ะ
ยันเข้ามาถึงบ้านเราบ้านเราคุณอภิสิทธิ์นี่ยังมีคนท้าเลย
ค่ะ รับไปแล้ว
ถ้าคุณอภิสิทธิ์มาไอ้
ไอซ์บักเก็ต
บักเก็ตมาไหลนี่จะให้500,000เลยแล้วจะเอาเงินนี้บริจาคสภากาชาดไทยเลย
ก็โอเค
คุณอภิสิทธิ์ก็ทำแล้วใครตะใครนี่ก็ทำกันแล้ว
เอาซิ แล้วเป็นไง
ก็
ตอนนี้รออาจารย์อยู่
ผมว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีนะ
ค่ะ
นะฮะเอาละเดี๋ยวผมจะก่อนที่ผมจะท้าใคร
ค่ะ
หรือใครจะท้าคุณศิรินทรา นิยากรเนี่ยเอาน้ำแข็งมาลาดกันนะหรือคุณจะลาดเนี่ยแล้วใครจะบริจาคเอาเงินมาช่วยกิจกรรมของฟ้าวันใหม่ก็ลองนะ
แล้วเราก็จะได้ไปทำกุศลหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้แหละ อ้าวเราทำประโยชน์
เอาเดี๋ยวนี้ผมลองให้ดูคลิปเบาๆสบายๆของการที่เอาน้ำแข็งราดตัวแล้วเนี่ยมันสนุกยังไงบ้าง มันพลาดพลั้งยังไงบ้างเราจะได้เกิดความระมัดระวังแล้วถ้าทำกิจกรรมนี้เกิดขึ้นในเมืองไทยเนี่ยนะเราจะได้เอาข้อบกพร่องผิดพลาดนั้นไม่ให้มันเกิดขึ้น นะไปดูนะเอา
ไปเลยค่ะ
Somebody should be doing this for me.
Mel and Robbie. You have 24 hours. Oh!
I got her.
Oh my God, there's blood! Oh my God!
And President Barack Obama.
Oh, I did not mean that.
Here we go, buddy. Oh shit! Yo! Hey, come here! Oh no.
And Elvira Theodorides. Okay.
Let her rip, boys.
It just broke!
Woohoo! Ah, woo! AS, oh wait, ALS, woohoo!
ALS!
What the fuck are you doing? Are you fucking kidding me? Jesus Christ!
What's his name? Quinn Grealish.
Oh boy. Oh.
อาจารย์เอาไว้แบบเนี้ย ไอ้น้ำน่ะไม่เท่าไหร่
ไม่งั้น
<laughs>
มันเกร็ง
ใช่
มันเกร็ง
ไม่ใช่คือน้ำเย็นเนี่ยนะว่าไม่เท่าไหร่นะมันหล่นมาทั้งถังเนี่ยแต่ว่าไอ้นั้นน่ะหนัก
เอาละก็เอาเรื่องมาให้ดูให้รู้กันว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นมันเป็นกระแสในสังคม
ต้องระวัง ค่ะ
เราจะได้รู้เอ๊ะเดี๋ยวเขาพูดว่าไอบักเก็ตมันคืออะไร ice bucket มันคืออะไรกัน
จะ จะได้รู้บ้างนะคะ
นี่แหละมันเรื่องที่มันเกิดขึ้นแต่ก็เอาละเป็นกิจกรรมที่ดีๆใครต้องการจะท้ากับผมเอาไหม
ค่ะ บอกไปเลยผ่าน
เอามาเลยเอาเงินมาให้ฟ้าวันใหม่เลยเป็นไงดีไหม
ดีค่ะ
แต่อย่าเอา 20 30นะ
<laughs>
<laughs> เอาครั้งละเป็นแสนเลยดีไหม
นะมาทักอาจารย์วันชัยได้เลยนะอาจารย์บอกแล้วค่ะ ไอซ์บัคเก็ตเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าไม่เอาทั้งกระบอกไม่เอาทั้งถังนะเอาแค่น้ำเย็นจัดๆได้ค่ะอาจารย์บอกไม่ต้องให้ล่วงมาทั้งถัง
ใช่เอา
นะคะ
ทีนี้เรามาคุยเรื่องกฎหมายกันนะครับใครที่เตรียมปัญหาไว้อะไรต่อมีอะไรเนี่ยเรียบเรียงคำพูดตัวท่านไว้
ค่ะ
แล้วก็เนื้อหาที่จะถามเนี่ยให้กระชับตรงประเด็นอย่าเล่ากันเยินเยอะ
ค่ะ
แล้วก็โทรมาที่หมายเลข
023080130 ถึง 31 นะคะนี่คือเบอร์โทรศัพท์ที่จะมาปรึกษาเรื่องของกฎหมายกับอาจารย์วันชัยนะคะฝากเรื่องไว้กับน้องเขาก็ได้ที่โทรศัพท์นี้หรือเตรียมต่อสายเข้ามาหลังจากที่เราได้บอกว่าประกาศที่จะรับสายจากคุณผู้ชมนะคะ
ครับ เอาอีกเรื่องหนึ่งที่มีหลายคนเนี่ยรับรู้และก็รับทราบกันมาแล้ว
ค่ะ
กรณีคุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพที่ศาลอาญาท่านมีคำพิพากษาหรือคำวินิจฉัยยกฟ้อง
ค่ะ
แปลว่าไม่รับฟ้องนั่นแหละ
ค่ะ
กรณีนี้ก็สืบเนื่องมาจากคุณธาริศในสมัยนั้นเป็นอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
คดีพิเศษค่ะ
สรุปสำนวนทวนความอะไรทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีมติเห็นว่าคุณอภิสิทธิ์และคุณสุเทพตอนนี้เป็นพระสุเทพ
ค่ะ
นะฮะ มีความผิด ในการเจตนาฆ่าคนตอนมีการสลายการชุมนุมเมื่อปี
53ค่ะ
53 ทำให้มีคนบาดเจ็บหรือมีคนตายอะไรเนี่ยประมาณ 99 ศพ
ค่ะ
คุณธาริศก็สรุปสำนวนเลยว่ามีความผิด
อือฮึ
เป็นการเล็งเห็นผล
ค่ะ
การสั่งครั้งนี้เนี่ยเป็นเจตนาฆ่าคนตายเล็งเห็นผล นานๆดูพระทิ้งเดี๋ยวผมดูภาพหน่อย
เออผ่องใสค่ะ
ดูตะบนเวทีมานาน6 เดือนนะ
<laughs> ผ่องเลย
คนเป็นพระนี่บวชพระนะเหมือนพระนะ
อ้าว แล้วจะให้เหมือนอะไรล่ะคะอาจารย์
เหมือนพระจริงๆอะเนี่ย
ก็พระเนี่ยค่ะและเป็นพระที่ตอนนี้ปฏิบัติเคร่งนะ สอนคนให้ปฏิบัติเขาเรียกว่าสมาธินั่งกรรมฐานสอนธรรมะนี่คือผู้ที่เขาเอาจริงเอาจังในทุกๆเรื่อง
นี่ เห็นบอกเวลาท่านทำอะไรท่านทำจริงนะเวลาชุมนุ่มก็ชุมนุมจริง
ใช ใช่แต่ตอนนี้ไปอยู่ทางในทางธรรม
นะฮะ เวลาเป็นพระก็เป็นพระจริง
ใช่
นะฮะไม่ได้ฉันเช้าเอนเพนนอนเย็นพักผ่อนอะไรไม่เอา
ไม่มี
เห็นบอกนี่สอนคนให้ประพฤติปฏิบัติเลยตามแนวทางของหลวงพ่อพุทธทาส
ค่ะ
โอ้ นี่
สาธุ
นะ
จริงๆนะคะ
เอาต่อ
ก็คือการยกฟ้อง
ก็ ตอนนั้นหลายคนเขาบอกว่าเอ๊ะ เขาไม่เห็นจะผิดอะไรเนี่ยเขาก็สั่งการไปตามอำนาจหน้าที่ในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรี
เอาตอนนั้นตอน
คนมาชุมนุมมาเอะอะวะเทิงมีการเผามีการอะไรเอ้ย เป็นนายกเป็นรองนายกทำไมไม่ดูแลจริงหรือเปล่า
ค่ะ
พอก็สั่งปังก็เกิดมีการคนบาดเจ็บล้มตาย เขาก็บอกไม่น่าจะผิดอะไรเขาสั่งการไปตามอำนาจหน้าที่ แต่ สรุปสำนวนของ DSI เห็นว่าการสั่งดังกล่าวนี้น่าจะเล็งเห็นผลได้ ว่าจะต้องมีคนตาย
อืม
ก็เลยฟ้องข้อหาเจตนาฆ่าคนตาย
อืม
คดีนี้อัยการก็สั่งฟ้อง
ค่ะ
ปรากฏว่าขึ้นสู่ศาล ทั้งพระสุเทพเองก็ตามรวมทั้งคุณอภิสิทธิ์ด้วย
ค่ะ
ทำเรื่องเสนอไป ว่าเรื่องนี้เนี่ย ศาลไม่น่าจะมีอำนาจในการวินิจฉัย
ค่ะ
ศาลอาญาไม่น่าจะมีอำนาจวินิจฉัย การที่ผมสั่งเนี่ยสลายการชุมนุมจนกระทั่งมีคนบาดเจ็บล้มตายเนี่ย ผมสั่งในฐานะที่เป็น
นายก
นายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ไม่ใช่สั่งในฐานะในกในขอที่ไม่มีอำนาจ ตอนนั้นเขาเป็น
ใครนายกรัฐมนตรีค่ะ
นายกรัฐมนตรี และในขณะเดียวกันพระสุเทพในขณะนั้นเป็นรองนายกรัฐมนตรีที่สั่งไปก็สั่งในฐานะเป็น
รอง
รองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลความมั่นคง
ความมั่นคงค่ะ
เขาไม่ได้สั่งในฐานะเป็นคนธรรมดา สั่งในฐานะเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ซึ่งดูแล้ว ควรจะต้องมีการจัดการเพื่อให้เกิดความสงบ
ต้อง ใช่ถ้าเป็นนักการเมืองเห็นคนชุมนุมเห็นคนเผาบ้านเห็นคนเผาเมืองแล้วก็แฮะแฮะแฮะนั่งดูอ่ะ ไม่ได้ใช่ป่ะ
ไม่ได้ค่ะ
เขาจะเฉยจะเอ๊ะไม่ปฏิบัติหน้าที่ได้ไงสั่งไปก็สั่งไปตามอำนาจหน้าที่นี่เขายื่นคำร้องไปอย่างนั้น
ค่ะ
ศาลจะมาวินิจฉัยได้ยังไงผมไม่ได้ใช่ฆ่าคนตายเพียวๆ เป็นเรื่องผมสั่งราชการในฐานะเป็นนายกและเป็นรองนายกในฐานะเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทาง
นายก เป็นรองนายก การเมือง
เมื่อวานนี้วันก่อนนี้ที่ศาลมีคำวินิจฉัยและในที่สุดศาลท่านก็พิจารณาแล้ว คือศิรินทารวมทั้งท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องเข้าใจนะครับว่าคนเป็นนักการเมืองนี่ถ้ามีเรื่องเกี่ยวกับการใช้อำนาจหน้าที่มิชอบเนี่ย
ค่ะ
ศาลที่มีอำนาจพิจารณานั้นคือศาล อาญาศาลฎีกาแผนกคดีอาญา ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเท่านั้นสสสวนะรวมทั้งนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีถ้าใช้อำนาจหน้าที่ไม่ชอบนี้ต้องขึ้น
ดำรงตำแหน่ง
ศาลนี้เท่านั้น
อืม
ศาลอื่นไม่มีสิทธิ์ นอกจากไปบนบานศาลกล่าวที่
เอาแล้วคุณธาริศเขาไม่รู้เรื่อง
ศาลหลักเมือง ฮะ
เขาไม่รู้เรื่อง เขาก็รู้เขาก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนี่เขาไม่รู้เรื่อง
ก็ตอนนั้นเป็นฤทธิดวง
อ๋อ เอาอีกแล้วเออสัญญาณยังอยู่นะ
ตอนนี้ต้องระวังนะ
สัญญาณยังอยู่นะสัญญาณ
ระวังก็บางคนที่คุณเคยเป็นฤทธิดวงไหม
เคย
เคยเป็นไหมอ้าว แสบอ่ะคุณรู้จักไหมเวลาเป็นฤทธิดวงนี่โอ้โห
มันชอบโผล่
เวลาจะโอ้กำลัง เที่ยงแล้วนี่เขาจะกินข้าวกันโอ้โมงสองบ่ายแล้ว
อ่านแล้วทานแล้วอิ่มแล้ว
นะ ตอนนั้นมันก็คงจะแสบแสบคันคันขยิกขยเยออะไรอย่างเงี้ยเพราะมันท้องมันผูก
มัน สงสัยอักเสบ
มันท้องมันผูกแล้วมันเนี่ยต้องเบ่งไหม
อักเสบ โอ้โห ต้องโอ้มัน
โอ้เบ่งเบ่งนะ
ต้องเบ่งนี่เบ่ง เบ่งก็เลยอักเสบแบบ มันสีกันสีกัน
นะ นั่นแหละครับ
อ๋อเขาก็เลยฟ้องไปให้เรียบร้อย
แล้วก็เปลี่ยนรัฐบาลอะไรงั้นน่ะนะเขาก็ฟ้อง
อ่า อื
พูดเบาๆก็ได้นะฟ้าวันใหม่
ม
<laughs> นะ
นะก็ผ่านไปแล้ว
คือเขากำหนดว่าเวลาพูดรายการเนี่ยอย่าไปใส่ร้ายป้ายสีใคร
ไม่ถามอาจารย์ไง
คุณฟังดูนะที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นข้อเท็จจริง
ถูก
นะฮะ
ก็ถามอาจารย์ไงใช่ไหมเพราะตอนนั้นเขาก็อยู่ด้วย
ใช่ไหม คือคำสั่งของคสช.เนี่ยเขาบอกเวลาจัดรายการเนี่ยจัดได้
ค่ะ
แต่อย่าไปใส่ร้ายบุคคลอื่น
ก็ถามเฉยๆว่าเขาก็อยู่ในปี53 ด้วยไม่ใช่
นะก็ผมก็ต้องเล่าฮะข้อเท็จจริงเราเล่าไปตามข้อเท็จจริง
ใช่ไหม อ๋อ โอเค ใช่แล้ว
นะ มีอะไรเราก็ไปเยี่ยมกัน
เอาต่อเหอะเปลี่ยนเรื่องอื่นได้ยังอาจารย์
ผมเป็น <laughs> เสร็จแล้วในที่สุดเนี่ย
อาจารย์
ศาลอาญาก็พิจารณาแล้วเห็น
อ๋อยังไม่จบเหรอคะ
อย่างเอาเต้ติ้นกระแสฟัง
เอาเหรอ เอาค่ะค่ะ
เห็นว่าเรื่องนี้เมื่อคุณอภิสิทธิ์กับพระสุเทพเนี่ยสมัยเป็นรองนายกที่สั่งราชการ
ค่ะ
สั่งในฐานะเป็นนักการเมือง
อืม
เพราะฉะนั้นศาลนี้ไม่มีอำนาจในการพิจารณา ก็มีคำพิพากษายกฟ้อง
อ่ะแล้วเขาจะแล้วนี้เขาจะฟ้องอีกไหม
ก็เป็นเรื่องของปปช.
อ๋อ
เพราะคนที่จะฟ้องได้ต่อไปนั้นก็คือต้องให้ปปช.นี่ทำการสำรวจตรวจสอบซะก่อน
อ๋อ
ว่าการกระทำของพระสุเทพและคุณอภิสิทธิ์นั้นผิดหรือเปล่า
อ๋อ
ถ้าเขาเห็นว่าผิด
ก็ส่งฟ้องมา
เขาส่งไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
อืม
เพราะนั้นที่คุณธาริศฟ้องมาหรือสั่งมาเนี่ยศาลท่านเห็นว่า ฟ้องผิด
อ๋อ
ยังไม่มีอำนาจหน้าที่
ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ภาษา
มันน่าจะไปศาลหลักเมืองซะก่อนไปบนบานศาลกล่าวซะหรือก็ไปศาลเจ้าพ่อเสือซัมปอกงอะไรซะอะไรอย่างเงี้ยนะ
อันนี้เขา ฟ้องใหม่ได้ไหม
ก็ว่ากันไปนะส่วนคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพจะฟ้องกลับอะไรต่ออะไรผมเชื่อว่าเรื่องนี้นะเป็นหนังยาวคือเราอย่าไปวิจารณ์อะไรเยอะแต่เรื่องนี้ผมเชื่อว่าเป็นมหากาพย์
โอ้
คุณธาริศเนี่ยจะต้องมีคดีที่ฝ่ายโน้นฝ่ายนี้ใครต่อใครเนี่ยฟ้องกลับแกเยอะ ชีวิตแกเนี่ยในบั้นสุดท้ายเนี่ยแม้ว่าเอาละอาจจะกลับมาดำรงตำแหน่งอะไรหรือจะเป็นยังไงล่ะ
มีโอกาสอีกเหรอคะ
ก็ไม่แน่ชีวิตยามบุญมากาไก่กลายเป็นหงส์ไม่แน่เขาอาจจะกลับมาเป็นอธิบดีเป็นรัฐมนตรีอีกอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมเพราะเขาอาจจะมาเป็นรัฐมนตรีอีกแต่ในที่สุดเขาก็ต้องเกษียณอีก
โอ้ ต่อง่ายต่อได้ต่อ
เอ๊ะทำไมไอเลยวะ
แต่ว่าเริ่มมีอะไรมีสัญญาณอะไรบางอย่างละเปลี่ยนเรื่องเหอะอาจารย์ตกลงว่าอันนี้เป็นเรื่องของปปชที่เขาจะทำอะไรต่อว่าไป
ว่ากันต่อไปแต่ในที่สุดเนี่ยใครจะฟ้องกันยังไงยังไงต่อไปเพราะมันมีเรื่องมีราวเป็นมหากาพย์แกอาจจะโดนคดีอีก10 คดีฝ่าแกจะตายนั่นนะวันละคดี
อย่า เผลอๆยังไม่หมดเลยอะคดี
เป็นวันละคดี <laughs> ยิ่งกว่าวันละคดี
อ่ะ อ๋อเหรอคะ
แกเป็นวันละ
วันละคดี ค่ะ
พอนะ
พอ
พอนะเพราะมันไม่
รู้สึกมันเริ่มกะมัน
มันลงลึกไปฮะ
ใช่ใช่มันเริ่มแหย่เข้าไปอีกหน่อยแล้ว
เลย <laughs> เอางี้เอาสบายๆ
อ่า
ผมจะคุยเรื่องคอนโด
คอนโด มีอะไร
ที่พัทยาเนี่ยเป็นข่าว
ค่ะ
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ท่านผู้บริโภคเนี่ยพึงจะรับรู้นะ อันนี้มันก็มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นก็คือเนื่องจากว่าชาวพัทยาเนี่ย
ค่ะ
ก็มีตัวทงตัวแทนนะเขายื่นเรื่องถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ทำไมเดี๋ยวนี้เวลายื่นนะเขายื่นกับทหารหมดเลยอะตำรวจไปไหน
คือตำรวจเนี่ยเขายื่นกันมานานแล้วเขายื่นจนชิน
อ๋อ
ยื่นไปยื่นมาก็อยู่แค่นั้นนะฮะ คือผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าถ้าเป็นตำรวจตามปกติทำไมไม่ค่อยทำงานกันนะ
เขาไม่มีหน้าที่บางมีหน้าที่จำกัดหรือเปล่า
ก็ผู้กำกับมาแล้วก็มาคอยดู
อ๋อกำกับ
<laughs> มากำกับ
<laughs>
<laughs> พอมาเป็นผู้การนะก็มาดูสั่งการ
เออ เป็นการเออ นี่
ผู้บัญชาการก็อีกแบบหนึ่ง
เอออ๋อ
นะ เงินเดือนเท่านั้นนะรวยอะไรกันนักหนา <laughs> นะก็ยื่นเรื่องราวบอกเลยขอให้ตรวจสอบความโปร่งใสและขั้นตอนการก่อสร้าง
ค่ะ
โครงการคอนโดมิเนียมวอเตอร์ฟรอนต์สวีท
อืม
แอนด์เรสซิเดนต์จังหวัดชลบุรี
ค่ะ
ซึ่งอยู่บริเวณเชิงเขาพระตำหนัก ที่ทำให้บดบังทัศนียภาพและจุดชมวิวบนยอดเขาพระตำหนัก
ค่ะ
ซึ่งเป็นที่ตั้งของพระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภรณ์กรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรอ๋อเอาสั้นๆนะฮะ
เสด็จเตี่ยค่ะ
ก็ชาวบ้านนี่เขาบอกว่าเมื่อสร้างแล้วมันบังทัศนียภาพนะฮะ จึงอยากจะให้คสช.เนี่ยเร่งดำเนินการ ว่าตอนที่ทำเนี่ยมีการขอความคิดเห็นจากประชาชนจริงหรือไม่ทำไมพวกเขาไม่รู้นะ
อืม
ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับคุณศิรินทาแล้วก็ท่านผู้ชมครับ ผมคิดว่า มันจะต้องปฏิรูป คนมีเงินมีอำนาจศิรินทาเนี่ยอยากจะสร้างอะไรบนหัวกระบาลใครเนี่ยก็ทำได้นะ
เงินไง เงินนี่มันเป็นอะไรที่ใหญ่โตมากเลยอาจารย์
คือเรื่องนี้ผิดถูกยังไงผมไม่รู้แต่ผมกำลังเอาละจะไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้นะแต่พูดโดยหลักโดยทั่วไปประเทศเราเนี่ย เวลามีเงินแล้วนี่มันทำอะไรได้เกือบหมดนะศิรินทา
ไม่ได้คิดถึงถูกผิดเหมาะสมไม่สม
ที่นี้เขาห้ามที่นี้เป็นชายทะเลนี่เป็นเขานี่ป่าพอบุกรุกกันเป็นไง
โอ้โห มัน
ศาลมีคำพิพากษาให้มันเลื่อนมันถอนมันออกไหม
เฮ้อ
เดี๋ยวนี้พอเห็นมีคสช.มาทหารมาจัดการปุ๊บปั๊บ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 ปั๊บ
ไม่รู้ อุ้ยหายไปถึงปุ๊บเฮ้ยไม่มีใครอยู่เลยไม่มีใครอยู่เลย
หรือโคมเรียบร้อยไหม
โอ้โห โอ้ยไม่ไหว
เรียบร้อยไหม
เรียบร้อยดีขึ้นมาก
หัวหินชายหาด
แฮ
สมัยก่อนรื้อได้ไหม
ไม่ได
บอกได้ไหมพวกจะประท้วง
้ ไม่ได้ โอ้ยเด็ด
อบต.เทศบาลบอกมันก็ไม่ฟังเดี๋ยวนี้ทหาร
เฟิบ
ภูเก็ต เป็นไงชายหาดเป็นไงเดี๋ยวนี้
<laughs> เฟิบ
แล้วเมื่อก่อนนี้แกทำพระแสงอะไรกันเนี่ยศิรินทาแกไปทำอะไรกัน
เออ ตกลงไปทำอะไรอาจารย์ แล้วตกลงไปทำอะไร
มันมีอะไรไปบังตาเหรอ
<laughs> มองไม่เห็นมองไม่ชัดไม่ได้ใส่แว่น
เงินเนี่ยแหละบังตาหมดผมไม่เข้าใจเหมือนกันเนี่ยป่านี่คุณเห็นไหมมันบุกรุกกันตรงไหนสวยๆงามๆคนมีอิทธิพลคนมีสตังค์ผู้มีอำนาจไปยึด
โอ้โหเป็นเนินเขา ยึดสร้างแล้วก็แปลงปลอมแปลงอะไรก็ไม่รู้สามารถทำได้ซิกแซกสามารถทำให้แบบเป็นของฉันได้อะ
ไอ้ป่าเขาซึ่งเป็นที่สงวนเป็นที่หลวงทำเหมือนกับของพ่อ
แต่พูดเพราะ
เป็นเหมือนกับของตัวเองอะไรเงี้ย
ของคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ย
ผมเห็นแล้วผมโกรธมานานเลยแล้วผมก็ไม่เข้าใจนะศิรินทาว่านักการเมืองเราเนี่ยบริหารกันมาเป็นสิบสิบปีเนี่ย
นั่นนะ
คุณอยู่ยังไงกัน ปล่อยให้ป่าเนี่ยมันจะหมดไป ทั้งไงต้องรอให้บ้านเมืองเราปฏิวัติหรือไงมันถึงจะเรียบร้อย
ถูกค่ะอาจารย์ เฮ้อ
เนี่ยตอนนี้ผมบอกตรงเลยบอกตรง
บ้องตรง
ผมเห็นวิธีการแบบนี้แล้ว อยากจะปรบมือดังๆให้เลย แล้วก็อยากให้พี่ช่วยตบด้วย
ช่วยตบด้วยช่วยตบด้วย
แล้วก็อยากให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศเลย ป่าเขาต่างๆเนี่ยปล่อยให้ไอ้พวกรีสอร์ทพวกโรงแรมมันบุกรุกกันเนี่ย ถ้าไม่ใช้อำนาจพิเศษ
มันจะได้หรือเปล่า
ศาลตัดสินแล้วแม่มันยังแหมมันโมโหมันโมโหขอ
คุณแม่เขาเอาคุณแม่เลยเหรอใช่ไหมอาจารย์จริงๆ
ผมโมโหนี่ผมเห็นแล้วหงุดหงิดมันอะไรวะที่สวยๆนี่มันเอาไปเป็นของ พ่อแกหรือไงเนี่ย
<laughs> ไหนบอกจะพูดเพราะไง
แล้วคนที่เอาเนี่ยส่วนใหญ่หนึ่งผู้มีอำนาจ ก็พวกนี้ทั้งนั้นเราคุณลองไปดูเบื้องหลังอะ แล้วก็นอมินี
อืม
ไอ้ระดับตัวเฮียทั้งนั้นแหละ
โอ้
นะ
ไอ้พวก
แล้วไอ้ชายหาดเนี่ยคุณดู
อืม
เอาเป็นแหล่งทำมาหากินไปโอ้โหสกปรกอิเละเคขะเลยโอ้ผมชื่นใจครับเห็นคอสไม่เดี๋ยวจะหาว่าเรามาเชียร์กัน
ไม่ใช่เชียร์ค่ะใครดีเราก็ต้อง
เราไม่เชียร์ เราเห็นว่าเขาคิดสร้างชาติเนี่ยอย่างนี้เอาเลยครั่บและอะไรบางทีสร้างคอนโดสร้างอพาร์ตเมนต์นึกอยากจะบังทัศนียภาพไอ้นู่นไอ้นี่แทนที่จะต้องมีการประชาพิจารณ์มีเงินแล้วฟาดหัวมันซะอย่าง
ใช นี่ไงคือผลประโยชน์ที่คิดเอาแต่จะได้ไงอาจารย์มันไม่ได้คิดถึงเรื่องของความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนกับคนที่ไม่ใช่ตัวเองอ่ะพูดง่ายๆนี่แหละต้องจัดการ
น่านี่แหละ ผมจึงอยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเดี๋ยวนี้บ้านนอกคอกนาต่างจังหวัดเป็นบ้านจัดสรรมันลุกคูคลองหนองบึงกันไปหมด
ใช่ จัดการเถอะปฏิรูปเถอะ
ช่วยกันเถอะชาวบ้านอบตอะไรนี่อย่าเป็นเครื่องมือมันอมกันทุกบาททุกสตางค์เนี่ยแม่ผมนานๆมาจัดรายการทิ้งของขึ้นเหมือนกันนะ เห็นไอ้พวกเห็นแก่ตัวเนี่ย
จริงนะอาจารย์ทำไมก็ถึงบอกว่าที่ในหลวงท่านบอกว่าให้พอเพียงพอเพียงรู้จักกันบ้างไหมคนเราจะกินแค่กี่มื้อล่ะ อิ่มนึงกินได้เยอะขนาดไหนแล้วถามว่าไอ้ของที่มีใช้อยู่อ่ะมันก็มีแค่ใช้แค่ประโยชน์ของเขา
ตกลงว่าจะต้องให้ปฏิวัติรัฐประหารกันอย่างนี้บ่อยๆหรือไง
แล้วก็อ้างประชา
บ้านเมืองมันถึงจะเรียบร้อย
ธิปไตยถามว่าถ้าประชาธิปไตยต่อไปแบบที่ประเภทรั่วๆซึมๆขาดๆอย่างเงี้ย มันจะต้องแก้ไขอะต้องแก้ไข
พัก ผม
ใจเย็นใจเย็นพักดีกว่าพัก
พูดเรื่องนี้แล้วของขึ้น
ก่อนนะคะเดี๋ยวให้อาจารย์ดื่มเครื่องดื่มเกลือแร่โพคาริสเวทสักนิดหนึ่งอาจารย์ดื่มสักนิดหนึ่งนะคะ
แล้วถ้าเขาไม่ปฏิวัติก็ไม่ทำกันนะไม่แก้กัน
เดี๋ยว อาจารย์ดื่มอาจารย์ดื่มอาจารย์ดื่มนะคะ
อะไรกันนี่บ้านเมืองเรานี่ปล่อยปละละเลย
นี่นะ ปลากระป๋องซื่ออาจารย์ปลากระป๋องซื่อสัตย์ก็ได้ค่ะนี่
พัก
เดี๋ยวพบกันกันช่วงหน้า